นานมาแล้วนะครับปราชญ์หมู่บ้านในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเล่าให้พวกผมฟังว่า ให้จำเอาไว้นะครับว่า ถ้างูดำเลื้อยผ่านท้องทุ่งและขุนเขาเมื่อไหร่ถ้าหากคนไทยมีสติปัญญาไม่เพียงพอ ความเจริญนั้นเนี่ยจะนำมาสู่ปัญหาความอัตคัดและหนี้สิน
ไอ้ไอ้ความเจริญเนี่ยเราต้องนิยามกันก่อนว่าความเจริญมันคืออะไรตอนนี้เราไม่รู้หรอกประเทศไทยไปถามจับไอ้จับแต่ละคนถามดูซิว่าความเจริญคืออะไรให้เขียนมามันจะเขียนไม่ตรงกันเลย
อ่า
สสทุกคนสวทุกคนจะเขียนไม่ตรงกันแม้แต่คนเดียว
อ่า
ความเจริญคืออะไรให้กระดาษ เอ สี่ ไปเขียนให้เต็มนะแล้วก็เอามาอ่านแล้วมันจะตรงกันทุกข้อความไหมไม่มีทางตรงกันความเจริญของเขาอ่ะนึกออกไหมเมื่อไม่ตรงกันแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะอะไรคือความเจริญมันไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ครับ ซึ่งก็เป็นความจริงงูดำที่ว่านี้ก็คือถนนแห่งความเจริญนะครับเลื้อยผ่านขุนเขาและหมู่บ้านและท้องทุ่งแต่สุดท้ายชนบทพึ่งตนเองไม่ได้เลยแม้แต่หุงข้าวยังต้องซื้อแก๊สปตท.อยากให้พ่อคำหนึ่งสะท้อนภาพหน่อย
เออเออ อืม อ่า อ่า คือถ้าเราปลูกต้นไม้เนาะ มันมันไม่ได้ให้อย่างเดียวมันให้ให้แก๊สด้วยคือให้ให้ฟืนด้วย แล้วปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะปลูกในไกลหม้อสิว่าใกล้ๆหม้อถ้ามันหล่นลงมาเนี่ยจะเจ็บตัวนี้ไม่ต้องมีเดินไปเอากิ่งไม้มาทำฟืนอ่ะนี่ไหมคิดคิดอีกแบบหนึ่งอ่ะคิดว่ายังไงให้มันอยู่ใกล้กันที่สุดระหว่างหม้อกับฟืนอ่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้พอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายเอาฟืนมาใส่หม้อมันอยู่ใกล้ๆอย่าให้มันได้เดินอย่าให้มันได้มีมีค่าน้ำมันไปเอาอย่างเงี้ยมันมันก็ประหยัดทั้งสองทาง
สุดท้ายเราได้เห็นนะครับว่าชนบทไม่สามารถพึ่งตนเองได้
มันมีทางออกอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะมันมันมีทางออกอยู่แล้วที่มันง่ายกว่า เอ่อทำไมเราต้องต้องไปไปไปมีแก๊สทำไมต้องไปมีอย่างนั้นด้วยเรามีฟืนมีถ่านมีอะไรเยอะแยะอยู่ในในไร่ในนาของเรา
อืม
เราก็ไปอยู่ในบ้านในเราแต่ถ้าคุณไปอยู่ในคอนโดกรุงเทพยังไงคุณก็หนีไม่ออกเพราะระบบชีวิตคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเพี้ยนไปแล้วอ่ะใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่ในชนบทมันไม่มีปัญหามาก
อืม ไม้ฟืนมีไม้ฟืนมีก็ใช้ไม้ฟืนจะได้ประหยัด
เพียง
การพึ่งตนเองในเรื่องน้ำการพึ่งตนเองในเรื่องอาหารไม่สามารถพึ่งตนเองได้ต้องซื้ออาหารจากเมืองนะครับให้ลูกหลานเข้ามาในเมืองเพื่อมาซื้ออาหารตามโลตัสตามห้างใหญ่ขนเข้าไป
เราจะดูแผ่นดินไทยเนี่ยเราอยากมีชีวิตอยู่อย่างเช่นอันที่หนึ่งเราอยากกินน้อยนาเราก็ไปซื้อน้อยนามาห้าบาทเราใช้เวลาขุดปลูกห้านาทีต้นหนึ่งอย่างอย่างช้านะและน้อยนาตัวเนี้ยจะให้เรากินเนี่ยเก็บกินฟรีฟรีเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยยี่สิบปีนึกออกไหม ห้านาทีเนี่ยแลกแลกงานกลับมาเนี่ยผลตอบแทนยี่สิบปีเนี่ยทำห้านาทีได้กินยี่สิบปีมันจะต่างกับพืชเชิงเดี่ยวไหมล่ะทำห้านาทีได้กินยี่สิบปีไม่มีอ่ะหรือมะนาวหนึ่งต้นปลูกห้านาทีก็จะได้กินยี่สิบปีผักหวานป่าหนึ่งต้นปลูกห้านาทีก็จะได้กินสองร้อยปีไผ่หนึ่งต้นได้ปลูกห้านาทีก็จะได้กินแปดสิบปี
อืม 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 อืม
คือมันจะเป็นอย่างนี้คือคือถ้าปลูกไผ่เอ่อปลูกไม้สักยี่สิบต้น หนึ่งชั่วโมงก็จะว่าที่บ้านไม้สักสองหลังอย่างเงี้ยคือมันไม่ไม่ยากอย่างที่คิดไง
ต้นไม้ใบหญ้ากล้วยอ้อยมะพร้าวมีเผือกบอนมีนะครับมันสำปะหลังมี ไม่สามารถที่จะแปรรูปได้ สิ่งเหล่านี้นะครับปราชญ์ชาวบ้านเขาเตือนไว้แล้วนะครับว่าทำไมเราหลงลืมภูมิปัญญาหลงลืมไปกับงูดำที่มันมากับความเจริญเนี่ยลืมทบทวนนะครับสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสาเหตุของความยากจนและการสร้างหนี้เกษตรกรชาวไร่ชนบทเนี่ยเมื่อไหร่จะเปลื้องหนี้หมด
คนที่จะเป็นหนี้เนี่ยมันต้องมามีเรียนรู้ต้องได้เกิดความรู้ฮะถ้าไม่มีความรู้มันจะไม่หมดถ้าคุณจะใช้หนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะหาเงินใช้หนี้นะคือปกติมันจะตรงไปตรงมานี่นี่นี่เป็นหนี้หาเงินใช้หนี้นี่นี่คือวิธีคิดที่มันผิดมาก
อืม
มันไม่ใช่หาเงินใช้หนี้เพราะว่าไปหาเงินก็จะถูกด่านที่ผมคุยตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมต้องผ่านด่านนั้นก่อนนะหาเงินยังไงกูต้องผ่านด่านนั้นก่อนหนีไม่ออกมันมันคุณจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปวิ่งก็ต้องไปถามว่ามอเตอร์ไซค์ขายเท่าไหร่น้ำมันขายคือหนีด่านนั้นไม่ออกอยู่แล้วฉะนั้นอย่าไปหาคิดเรื่องเงินเรื่องเดียวอย่างเช่นต้นไม้ต้นหนึ่งปลูกไผ่ต้นหนึ่งเนี่ยปลูก ยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยมันก็จะตอบแทนดอกเบี้ยเราอย่างน้อยก็ต้องต้องเป็นพันสองพันเปอร์เซ็นต์ต่อปีอยู่แล้วอะถูกไหม
ครับ
ฝากลงไปยี่สิบบาทต้องได้สองร้อยบาทต่อปีมันได้แน่ๆอยู่แล้วฉะนั้นต้องต้องฝากกับธรรมชาติอย่างเงี้ยอย่าไปคิดเรื่องเงินดิ